อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
Good morning
Morning Morning กี่โมงแล้วฮะ
วันนี้ก็วันอังคารนะ ครับจริงแล้วก็วิ่งปกติแต่ว่าชวนเพื่อนๆมาวิ่งเปลี่ยนสถานที่หน่อย ตอนนี้เขาไม่ค่อยอยากให้ผมวิ่งคนเดียวเขาอยากจะมีกลุ่มมาช่วยกันวิ่งกันก็มาหลายคนนะแนะนำตัวหน่อย
ใช่
ประเทศครับสวัสดีครับอรุณ
อายุเจ็ดสิบสาม
โหเท่าไหร่นะอาจารย์
เจ็ดสิบสามเนี่ย
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสอง
สวัสดีครับผมผมนุ่มระโบนะครับ ตื่นแต่เช้านะครับผม
เฮียท่านนี้
พี่แนะนำตัวหน่อย
เราเคยวิ่งกันที่สะพานพระรามแปดฮะ
ครับหนุ่มครับผมหนุ่มครับผมใช่ครับใช่ครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มก็ทำเส้นวิ่งนะเป็นรูปผมเห็นไหมเนี่ย
รูปก่อนเป็นรูปโดเรมอน
ใช่อันนี้ city run ก็คือเอาพิกัด จี พี เอส แล้วก็วิ่งเป็นแนวอันนี้ยี่สิบโล
ประมาณฮะ
ไม่ไรนะขำๆ
นี่ขำๆ
คือแสดงว่าท่านก็ว่างจัด
เออ
หาอะไรให้มันสนุกสนุกหาอะไรสนุก
เออ
พี่หมูครับสวัสดีครับ
เอาที่ผมเจอบ่อยละ
เฮียหมูฮะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เฮียหมู
เรียบร้อยครับ พี่ครับ
สวัสดีครับเนมครับ
พี่เนมนะฮะ
ดีครับผมซุปครับ
ครับลุงผมยาวครับ
หนุ่มผมยาวหรือหรืออีกชื่อหนึ่งว่า
หมงครับ
เฮียมงนะฮะอ่า
ชัยครับ
เฮียชัยนะครับ
ไก่ภูมิกับครับ
ผู้กำกับหนังไม่ใช่ผู้กำกับตำรวจนะ
อืมอ่าเรียบร้อยเดี๋ยวคนอื่นก็ชมฮะ
อยากว่าเรียกว่า
สวัสดีค่ะก๊อฟค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้อ่านไลน์กลุ่มแล้ว อ่ะมาจากไหนฮะ
ป๊อปอายครับป๊อปอาย
เอสลูมินีครับผม
นักมวยหรือตำรวจ
ตำรวจที่
<laughs>
เนี่ยดูหุ่นดู ทรงมา มันหมุนยังไงวะเนี่ย
เหมือนเดิมฮะ อาจารย์อ่า
อย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนเดิมครับ
กางเกงนี่มันกางเกงนักมวยไหมเหรอ
ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเกงก็ได้
ไม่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 เดี๋ยวเวลาไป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 เออ
เหมือนเดิมครับ
โอเคเราจะเรามีแอดหวังมาไม่เป็นไรแอดหวังอยู่ไหน หวัง อ่าแอดหวังที่มาเต็มชุดเลยผมจะกลัวแดดที่ไหนเนี่ย ฮะ นี่กะจะวิ่งถึงเก้าโมงสิบโมงเลยเนี่ย
คิดว่าน่าจะไปทำนาเกลือนะครับอย่างนี้
อ๋อโอเคครับมา